ครับก็ จากวิกฤตโควิดรอบสามนะครับที่ระบาดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้นะครับ เราก็คงเห็นกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับภาคอุตสาหกรรมภาคงานบริการต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบ ตัวเลขคร่าวๆที่เราคาดการณ์เอาไว้นะครับสำหรับหอการค้าเนี่ยมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าวิตกกังวลว่าถ้าเกิดมัน วิกฤตตัวนี้มันยืดระยะยาวนะครับอาจจะทำให้มูลค่าความเสียหายเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ก็คงจะเลี่ยงได้คือการระดมฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่นะครับเพื่อที่เราจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามาเกิดโครงการนี้มาสนับสนุนทางจังหวัดนะครับโดยโดยเฉพาะอสมในพื้นที่ที่เป็นด่านหน้าในการที่จะช่วยนะครับเรื่องของการควบคุมโควิดเนี่ยเราเห็นว่าอสมเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ ทำด้วยจิตอาสานะครับก็เลยนำหน้ากากอนามัยแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมามอบผ่านทางจังหวัดนะครับมอบให้กับอสมในการที่จะช่วยกันควบคุมโควิดในพื้นที่ครับ